สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันศุกร์ที่ 21 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ดิฉันนางสาวธนพร ผู้ใช้แสงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน จังหวัดขอนแก่น จากแผนที่อากาศผิวพื้นมื้อนี้ค่ะก็พบว่าลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคกลาง รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ลักษณะเช่นนี้ค่ะก็สิเฮ็ดให้บริเวณประเทศไทยตอนบนก็มีฝนเกิดขึ้นได้เป็นบางพื้นที่ค่ะ จากภาพถ่ายดาวเทียมค่ะก็พบว่ามีลักษณะของกลุ่มเมฆค่ะที่ปกคลุมอยู่ทางฝั่งตะวันตกของภาคค่ะ ตรวจสอบฝนจากเรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นค่ะก็พบว่ามีกลุ่มฝนบริเวณจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ เรดาร์ตรวจอากาศสกลนครยังตรวจบ่พบกลุ่มฝนค่ะ คาดหมายลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็มีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนเล็กน้อยเป็นบางแห่งค่ะ บริเวณจังหวัดเลยและชัยภูมิค่ะ คาดหมายอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้ค่ะอยู่ที่ 33-34 องศาเซลเซียส คาดหมายอุณหภูมิต่ำสุดมื้ออื่นเช้าค่ะอยู่ที่ 19-23 องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับยอดภูค่ะก็มีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 13-17 องศาเซลเซียสค่ะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องค่ะดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงเอาไว้นำค่ะ กลับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้ใหม่ค่ะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน